ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งนะคะต้อนรับคุณเบลล่ารานีค่ะ สวัสดีค่ะนี่อย่าว่าแต่แขกผู้มีเกียรติหรือว่าทุกท่านที่อยู่นะ MC เห็นทีไรก็ตื่นเต้นทุกทีเลยเวลาเจอน้องเบลล่านะคะ
อ๋อค่ะ
พี่บีดูเขาน่ารักจังเลยเนี่ยพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ลูกสาวแฟนคลับเหรอคะดูสิยิ้มน้อยยิ้มแป๋วแฟนคลับแม่ด้วย ก่อนอื่นตื่นเต้นมากนะคะที่วันนี้เนี่ยน้องเบลล่ามาร่วมงานเลโก้ของเรานะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะได้เจอน้องเลโก้เนี่ยไม่ใช่น้องเลโก้น้องเบลล่าในร้านเลโก้ของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปอีกหลายๆงานได้ไหม ใช่ไหมคะอยากเจอบ่อยๆนะคะที่พูดว่าน้องเลโก้นี่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยตอนที่ขึ้นหน้าจอเบลล่าเห็นใช่ไหมคะว่าเรามีตัวเลโก้ไทยบอยกับน้องเลโก้ไทยเกิร์ลนะคะซึ่งขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่าเลโก้ไทยบอยของเราเนี่ยใช้เวลาสร้างถึง
ยินดีนะคะยินดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
66 ชั่วโมงนะคะแล้วก็ต่อด้วยเลโก้เนี่ยถึง 18,900 ชิ้นนะส่วนเลโก้ไทยเกิร์ลเนี่ยเราใช้เวลาในการสร้างเนี่ย 93 ชั่วโมงนะคะด้วยตัวต่อเลโก้มากถึง 23,500 ชิ้นนะคะฉะนั้นเราเนี่ยยังไม่ได้เห็นเลยว่าตัวจริงเป็นยังไงแต่น้องเบลล่าเห็นเรียบร้อยแล้วเล่าให้ฟังหรือว่าน้องทั้งสองเป็นยังไงบ้าง
เห็นแล้วค่ะ น่ารักมากคือไม่คิดว่าการต่อเลโก้แล้วออกมาเป็นชุดไทยอะคือจะแบบตะมุตะมิขนาดนี้อะค่ะน้องเขาจะเป็นแบบตัวกลมๆใช่มีทั้งแบบตัวผู้หญิงผู้ชายเลย
แล้วก็ใส่ชุดไทยน่ารัก
ถ้าใครอยากเห็นก็ต้องไปดูที่ช็อปค่ะ
เนาะเดี๋ยวต้องขึ้นไปชั้น 5 ด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยที่เราได้มารวมตัวกันนะที่นี้ก็เพื่อเป็นการเปิดตัว LEGO Certified Store ก็คือเป็นร้าน LEGO ที่ได้รับการรับรองจริงๆประเทศไทยของเราเนี่ย LEGO ประสบความสำเร็จมากนะคะถึงขนาดเปิดสาขาที่ 5 แล้วเนี่ยเบลล่ารู้สึกยังไงที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้
โอ้ก็ดีใจค่ะเป็นเกียรติมากๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันมีความเชื่อมโยงกับเราแบบสุดๆเลยด้วยความที่เลโก้มีชุดไทยอะค่ะก็อยากมาเห็นแล้วก็ดีใจที่วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานด้วยค่ะ
ถ้างั้นพูดถึงตัวชุดไทยเนี่ยนะคะเรามีกิจกรรมพิเศษซึ่งบางท่านเนี่ยอาจจะทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าที่เราเห็นตัว 3D Model นะคะหลังจากนี้เนี่ยกิจกรรมเราจะเชิญชวนทุกคนมาร่วมกันตั้งชื่อ 3D Model นะคะเพื่อชิงรางวัลสุดพิเศษจากเลโก้ใน Facebook Brick Thailand นะคะไหนๆวันนี้คุณเบลล่าแต่งตัวมาสวยน่ารักนะคะแบบชุดไทยอันงดงามเนี่ยเข้าธีมอยากให้คุณเบลล่าลองช่วยประเดิมตั้ งชื่อได้ไหมแบบสดๆเลยให้กับ 3D Model ของเราทั้ง LEGO Thai Boy กับ LEGO Thai Girl ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรดี
ได้ค่ะเอาเป็น Thai Girl ก่อนละกันขอตั้งชื่อว่าน้องพุทธสอนค่ะ น้องพุทธสอนเป็นน้องของน้องพุทธตาลค่ะ ส่วน Thai Boy เอาเป็นพี่แสนละกันค่ะ
พี่แสน
รวยกว่าพี่หมื่นใช่เป็นพี่แสน
พี่แสนพี่แสนโอ้น่าชอบชื่อนี้ขอเสียงปรบมือหน่อยนะคิดเก่งมากนี่คิดกันสดๆเลยนะไม่มีเตรียมกันมาก่อนเลยนะ
ค่ะ
น่ารักมากเข้ากับธีมเลยนะคะอันนี้ถือว่าเป็นชื่อที่ประเดิมเพราะอย่างที่บอกว่ากิจกรรมนี้ก็คือเราเรียนเชิญดีกว่าแขกผู้มีเกียรติรวมถึงแฟนคลับของเลโก้ทุกๆคนนะคะมาตั้งชื่อแล้วผู้ที่ชนะจะได้รับเลือกนะคะสินค้าเลโก้มูลค่ารางวัล
ค่ะ ค่ะ
10,000 บาทนะคะท่านใดสนใจที่จะติดตามกิจกรรมนี้ Facebook Brick Thailand ถ้างั้นเดี๋ยวเอาชื่อของน้องเบลล่าเนี่ยใส่เข้าไปในกิจกรรมนี้ด้วยเลยใครจะไปรู้อาจจะชนะก็ได้นะได้รางวัลเลโก้ไปอีกมูลค่า
ได้ค่ะขอประกวดด้วยคน ค่ะ
10,000 บาทนะคะสุดท้ายค่ะอยากจะให้น้องเบลล่าเชิญชวนทุกคนนะคะมาตั้งชื่อ ตัว LEGO Thai Boy Girl เนี่ยนะคะรวมถึงมาช้อปปิ้งกันที่เลโก้ชั้น 5 ของเราค่ะ
ค่ะก็อยากเรียนเชิญทุกคนนะคะอยากให้ทุกคนมาเห็นว่าเลโก้ที่ใส่ชุดไทยจะน่ารักขนาดไหนแล้วก็อย่างที่พี่หนิงบอกว่าเราใช้เวลาในการต่อเยอะมากเราใช้หลายๆชิ้นมากเรามาดูงานศิลปะงานนี้ด้วยกันที่เลโก้ชั้น 5 กันเถอะค่ะแล้วก็มาช่วยกันตั้งชื่อน้องๆกันเยอะๆนะคะ มาแข่งกันค่ะ
มาแข่งกันค่ะขอบคุณน้องเบลล่ามากๆขอเสียงปรบมือให้กับคุณเบลล่านะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะให้กับคุณกลัฟ คณาวุฒิคุณโอมนิธิสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาพร้อมเสียงกรี๊ดแล้วก็แฟนคลับด้วยนะคะต้องบอกว่าทุกครั้งที่พี่หนิงเนี่ยเป็นพิธีกรเลโก้จะต้องเจอทั้งสองท่านอาจจะคนละสาขาแต่เราเจอกันเสมอเลยนะคะแสดงว่าเป็นแฟนคลับเลโก้ตัวจริงนะคะทีเนี้ยก็คงต้องเรียนถามแล้วแหละว่าแล้ววันนี้เรามางานเปิดตัวสาขาที่ 5 ที่ได้รับการรับรองหรือว่า Certified Store แล้วรู้สึกยังไงเริ่มที่น้องกลัฟก่อนค่ะ
โอ้ต้องบอกว่าดีใจมากดีใจมากๆเลยครับดีใจทุกครั้งที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับทางเลโก้เลยครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็มีโอกาสได้ไปร่วมเปิดช็อปมาในหลายสาขาแล้วเหมือนกันครับผมแต่ว่าครั้งนี้ก็ที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ก็ดีใจมากๆที่แบบทุกคนให้การตอบรับแล้วก็มาร่วมงานให้การสนับสนุนดีมากเลยครับ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ถือว่าใหญ่มากเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับผม
อ่ะน้องผมล่ะคะ
ครับก็ดีใจมากที่เลโก้วันนี้ได้แบบว่ามีการขยับขยายสาขาที่มากขึ้นนะครับผมแล้วก็ดีใจมากที่แบบว่าแฟนคลับของทุกคนนะมาให้ความแบบว่าต้อนรับกันอย่างแบบอบอุ่นกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ฝากเลโก้สาขาใหม่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นี้ด้วยนะครับผม
ตะกี้เนี่ยตอนที่พี่หมีพูดเนี่ยมีพูดถึงคำว่า Lego Boy ใช่ไหมคะอยากให้ทั้งสองคนเนี่ย
ครับ
spoil ให้เราหน่อยกันว่าเอ๊ะจริงๆความพิเศษของกิจกรรมในครั้งนี้ Lego Boy เนี่ยเขาจะมาส่งมอบอะไรดีๆให้กับแฟนคลับที่มาเยี่ยมชมร้านกันหรอ
ครับผม จริงๆแล้วเดี๋ยวเราจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมี activity เล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ช็อปข้างบนนะครับผมก็แล้วข้างบนเนี่ยจะมีโปรโมชั่นดีๆมีโปรโมชั่นพิเศษอีกเยอะแยะมากมาย
อ๋อ
ครับผมสามารถขึ้นไปเลือกใช้ได้
อันนี้ดี นี่ไงตะกี้เนี่ยคุณวิกกี้พูดอยู่เลยว่าใกล้ปีใหม่แล้วใกล้คริสต์มาสใครกำลังหาของขวัญเนี่ยกำลังจังหวะดีเพราะมีโปรโมชั่นนะคะขอบคุณครับมีอะไรจะเสริมสำหรับเลโก้บอย
ครับ ใช่ ครับผม
ครับก็เหมือนพี่โอบครับผมคือเดี๋ยวเราทั้งสองคนนะครับจะมีขึ้นไปทำกิจกรรม activity ข้างบนด้วย ก็อย่าเพิ่งกลับกันใครที่อยากเจอพวกเราสองคนแล้วก็อยากไปเลือกดูเลโก้นะครับผมก็สามารถไปเจอกันที่ช็อปข้างบนได้ครับผม
แต่ว่าตะเกียตรงหน้าจอในเลโก้บอยเนี่ยมี5คนตรงเนี้ยทำไมมีกันอยู่2คนตอนนี้ล่ะ
ครับ จริงๆแล้วอีก3ท่านเขา standby รออยู่ครับผม
โอ้
ใช่
ใช่ครับ
เราสองคนเป็น reception ครับ
ครับผมใช่ครับ
มาเป็นหน่วยต้อนรับก่อน
ใช่ใช่
ใช่ครับผม
ที่จะนำพาไปพบอีก3ท่านซึ่ง
ครับ
ใช่
รออยู่ชั้น5 นะคะอ่ะนั่นก็เป็นความพิเศษนะคะจาก
ครับผม
Lego Boy รวมถึงโปรโมชั่นที่เราได้จัดเตรียมไว้ให้กับทุกท่านนะคะแต่ต่อจากนี้นะคะถึงแม้ว่าเราจะมี Lego Boy 2ท่านแล้วนะคะแต่หน้าร้านของเรามี Lego Boy อีก3ท่านนะคะที่พร้อมจะต้อนรับทุกท่านทำไงดีอ่ะอยากได้ยินเสียงกรี๊ดเสียงปรบมือดังๆให้ไปถึงชั้น 5 เลยนะคะเพราะต่อจากนี้เราจะไปพบกับณนนท์ออฟและกันค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับครอบครัวเลโก้ของเราด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคุณลิเดียครอบครัวคุณชายชัตยดมนะคะแล้วก็ครอบครัวคุณมิตรบรมวุฒิด้วยนะคะสวัสดีค่ะ โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าเวทีของเราอบอุ่นมากๆเลยนะคะมีสมาชิกตัวเล็กตัวน้อยเยอะเลยครบไม่ครบครบนะเหลือขาดค่ะตัวเล็กของคุณลิเดียวันนี้ไม่ได้มานะคะคุณลิเดียบอกว่า
ขอไม่ไหวอะ
พอก่อนค่ะสองคนก่อนกำลังดีนะคะแต่ว่าบ้านนี้เขาบอกสู้
สู้ครับสู้เสมอ
เกิน 3ก็สู้เนาะ
ผมจะกล้าพูดเลยว่าเลโก้เป็นงานเดียวที่เรากล้าเอาลูกมาครบทุกคนครับ
เพราะมีอะไรให้ลูกเล่น
เพราะว่าเขาชอบจริงๆ
อ่ะไหนๆแล้วคุณไม่อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะเรียนถามสักนิดนึงว่าปกติเนี่ยเวลาเรามางานเลโก้เราจะต้องเจอครอบครัวนี้อยู่เสมอเลยนะคะเป็นเสมือนเป็นครอบครัวของเลโก้ไปแล้วเนี่ยเพราะอะไรเลโก้ถึงเป็นของเล่นหรือตัวต่อที่บ้านนี้เนี่ยเลือกให้อยู่ในบ้านของตัวเอง
ครับ ครับ คือจริงๆแล้วมันเริ่มจากที่มิกเป็นคนสะสมเลโก้แล้วมิกชอบต่อเลโก้อยู่แล้วเสร็จมิกรู้สึกว่าไอการที่เราต่อเลโก้มันเหมือนทำให้เราช่วยเรื่องอื่นๆในการใช้ชีวิต ให้เขาแก้ปัญหาทำตามคำสั่งทำตาม instruction ก็เลยถ่ายทอดครับเหมือนคายตะขาบความชอบของตัวเองให้กับลูกๆซึ่งลูกๆก็ชอบไม่เหมือนกันอย่างอันนี้จะชอบออกไปทางแบบสไปเดอร์แมนมาร์เวลอะไรอย่างนี้ส่วนคนนี้ชอบคลาสสิกเขาคือชอบต่อด้วยความของเขาเอง
สร้างจินตนาการของตัวเองเลย
จินตนาการเขามาเองส่วนคนนี้จะออกไปทางดิสนีย์ครับไม่ใช่ชอบอะไรคะ
ไม่ใช่อ้าวพ่อ อะไรนะพ่อจำผิดหรือเปล่า
อ๋อขอโทษเขาชอบตัวที่มันเป็น original แล้วตอนนี้เปลี่ยนอารมณ์แล้ว
เอาเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
อ๋อโอเคโอเคไม่ดิสนีย์พ่อต่อเอง
แล้วมาต่อเอง ดิสนีย์พ่อก็สุดท้ายพอเขาตันเขาก็โยนให้พ่อต่ออยู่ดี
อ้าวแล้วคุณภรรยาต่อไหมคะต่อด้วยไหมน้องเป็นต่อไหม
ค่ะจริงๆจริงๆก็ตามลูกค่ะ
เนาะ
ลูกเล่นอะไรเล่นด้วย
อ่าใช่
ใช่เพราะจริงๆก็ขโมยต่อของพี่มิกไปเยอะอยู่ Star Wars ที่บ้านก็เสร็จหนูไปหลายอันค่ะ
ได้ข่าวว่าสะสมไว้เยอะมาก
ครับ
แต่ภรรยาน่ารักนะอนุญาต
เขาอนุญาตไม่พอเขาเริ่มลามมาเอาของเราไปต่อบ้างนะครับ
โอ้ อันนี้ดีเลยดีเลยสนุกดีนะคะ
สนุกดีค่ะสนุกดีตอนแรกคิดว่ามันดูจะยากแต่ว่าโอ้ไปไปมาก็ได้อยู่นะ
อืม โอเค
แต่อย่างหนึ่งที่เห็นเลยนะพี่หนิงคือเวลาที่เราให้ลูกต่อเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เห็นชัดเลยคือพัฒนาการเขา
ดีขึ้น
ดีขึ้นเยอะเขาสามารถแก้ปัญหาได้ง่ายๆเช่นเปิดนู่นไม่เป็นหรือทำอะไรไม่เป็นเนี่ยเริ่มทำเป็นมากขึ้น แล้วที่สำคัญคือกล้ามเนื้อมัดเล็กเขา
กล้าม ถูก
โอ้โหเดี๋ยวนี้นี่คือสามารถประดิษฐ์อะไรก็ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
นี่ไงเนี่ยคือประโยชน์ของเลโก้ขออนุญาตข้ามไปฝั่งนู้นนะคะบ้านคุณชายกับบ้านคุณวิกกี้นะคะฝั่งนี้เขาบอกแล้วว่าประโยชน์มันเยอะมากสำหรับฝั่งนู้นมีรู้สึกว่ามันสามารถเสริมสร้างพัฒนาการของลูกทั้งสองยังไงได้บ้าง
คือเหมือนกันเลยครับ เพราะว่าเป็นคือเล่นเลโก้มาตั้งแต่เด็กอ่ะคือจำความได้ก็คือของเล่นที่เราเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆกับมิกกับพี่ชายกับน้อง
ค่ะ
ก็คือเลโก้เนี่ยแหละ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ทำให้ อย่างที่มิกบอกคือมันพัฒนาความสามารถความคิดลำดับต่างๆ ของเราตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ค่ะ
เหมือนแบบอยากจะทดลองดูว่าลูกเขาจะชอบหรือเปล่า และลูกเขาจะได้พัฒนาการเหมือนกับที่เราได้ตอนนั้นหรือเปล่า แล้วคือแบบ มันใช่เลยเพราะเริ่มจาก ที่เอาไว้สำหรับเด็กเล่น ก่อนเขาก็เริ่มต่อแล้วเขาก็ชอบมาก จนกระทั่งเขาเห็น ตัวเป็นอันอื่นๆที่เราต่อด้วยเขาก็อยากจะต่อ
ค่ะ เนาะ
เขาก็เลยมาคือแบบรบเร้าอยู่ตลอดเวลาว่าแบบเมื่อไหร่จะต่อเลโก้เมื่อไหร่จะเมื่อวานนี้ก็ยังทำอยู่เลยเมื่อวานนี้
เพราะมันเป็นกิจกรรม bonding ด้วยนะที่พ่อแม่ได้ทำกับลูก
ยังขอให้ต่อเลโก้ ใช่ เราได้อยู่กับลูกแล้วเราได้เห็นพัฒนาการของลูกและที่สำคัญคือสุดท้ายแล้วเนี่ยตอนนี้ปล่อยแล้วปล่อยให้เขาได้ลองต่อเอง
ค่ะ ค่ะ
ได้ดู ครับ
ยังไงนะคะลูกต่อยังไงนะลูก
ต่อยังไงครับ
วันนี้เอากี่กล่อง
ว่าไงไทเลอร์
เขาต่อเองได้ก็คือปล่อยให้เขาแล้วเราก็นั่งดูเขาเนี่ยแหละ
ค่ะ
คือเป็นของผู้ใหญ่คือตั้งแต่6 ขวบ7 ขวบดูถึงแบบ10 กว่าขวบเขาก็อยากจะลองต่อดูก็ลองให้เขาต่อแล้วเขาก็สามารถที่จะทำได้และเห็นพัฒนาการของเขาจริงๆ
รักแล้ว ค่ะแล้วคุณวิกกี้ล่ะคะ ที่บ้านเนี่ยเลือกคอลเลกชันไหนส่วนใหญ่น้องๆชอบคอลเลกชันไหนเป็นพิเศษ
ส่วนใหญ่น้องๆ จริงๆ รวมทั้งคุณพ่อด้วยค่ะ ชอบแบบรถ อะไรที่เป็นรถเป็นรถต่างๆอะค่ะ แล้วก็ของทริสตินก่อนหน้านี้ก็จะมีพวก Marvel แล้วก็พวกที่เป็น ไดโนเสาร์พวก Jurassic Park อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ใช่
อันนี้ก็แนวผจญภัยหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ
มาถึงคุณลิเดียบ้างนะคะฟังทั้งสองบ้านแล้วก็จริงๆประโยชน์มันเยอะมากนะเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เรื่องพัฒนาการกล้ามมือของเราอีกนะคะคุณลิเดียคิดว่าเลโก้สร้างประโยชน์อะไรให้กับครอบครัวหรือว่าลูกๆของคุณลิเดียบ้าง
อย่างแรกเลยก็เป็นวิธีที่เอาลูกห่างจาก iPad
อาจร
ห่างจากจิอที่แบบดูการ์ตูนอะไรตลอดเวลา
ง
คือก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้เขามีกิจกรรมได้ทำแล้วก็ได้ใช้ความคิดและนั่งโฟกัส แล้วก็ห่างจากจอ iPad ที่จะไปแบบดู YouTube ดูการ์ตูนต่างๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาจะเริ่มมาเป็นโปรเจกต์มาเป็นกล่องทีละกล่องแล้วเขาก็จะค่อยๆดูว่าอันนี้มันต่อขั้นตอนยังไงอะไรยังไง แล้วเขาก็จะภูมิใจว่าเวลามันเสร็จแล้วเนี่ยมันจะได้มาเป็นชิ้นเป็นอัน แล้วเราก็มี display ให้เขาเขาก็จะมีตู้ตั้งโชว์เลยว่า อันนี้เสร็จแล้วนะ มีคอลเลกชันนี้นี้นี้แล้วจะวางเรียงกันยังไงให้มันเป็นเรื่องราวอะไรเงี้ยค่ะ ที่บ้านอย่างนี้แรกก็จะมีเยอะมากจนตอนนี้คือตู้มีไม่พอใส่
ปกติดิแลนชอบคอลเลกชันไหนลูก
ค่ะ ดิแลนชอบต่อเลโก้อันไหนบ้างลูก
มีไหมเป็นแบบพวก limited นะ
Harry Potter.
แฮร์รี่พอตเตอร์
ล่าสุดเขาก็จะต่อรถไฟของแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรเงี้ยชอบ แล้วก็มีตัวอะไรนะตัวที่เป็นโดบี้ is it โดบี้
ตัวโดบี้ด้วยเอานี่แฟนคลับแฮร์รี่พอตเตอร์ตัวจริงเลยนะใช่ไหมคะ
ตัวโดบี้ ใช่เขาชอบเขาชอบ
งั้นท้ายสุดคนนี้ล่ะ
ส่วน คนนี้ก็เดมี่ชอบอะไรนะคะ เมื่อกี้เดมี่จะไปเอาเลโก้อะไรนะคะที่ข้างบน
เลโก้อะไรเอ่ย อะไรนะ
Ariel
แฮร์รี่
จะไปเอา Little Mermaid
อ๋อไปอ๋อ Little Mermaid อันนี้ princess อันนี้เจ้าหญิง
<laughs> มีหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า อันนี้ดิสนีย์ของแท้เอาแบบเอลซ่าเนี่ยคนนี้เลยค่ะ
อยู่ด้วยกันได้ มีเยอะเลยตอนนี้โอ้โหคอลเลกชันเต็มเลยนะคะถ้างั้นท้ายสุดนี้ในฐานะที่ทั้ง3ท่านเนี่ยถือเป็นครอบครัวของเลโก้ที่แท้จริงนะคะอยากให้ฝากนะคะโดยเฉพาะสาขาที่5แห่งนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์อยากให้มาช้อปปิ้งอยากให้มาเที่ยวสัมผัสประสบการณ์นะคะเริ่มจากคุณลิเดียเลยแล้วกันค่ะ
ค่ะก็เป็นช็อปที่ใหญ่เลยนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคน มาแล้วก็มาช้อปปิ้งให้ลูกๆกันนะคะ คือมันไม่ใช่แค่ความสุขของลูกๆแล้วเป็นความสุขของทางครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ก็หาอะไรทำกับลูกได้หาของตัวเองได้ เพราะมันมีตั้งแต่วัยเด็กเลยตั้งแต่รุ่นแบบเด็กที่เป็นเลโก้ชิ้นใหญ่ๆเลยอะไรอย่างนี้จนถึงรุ่นที่แบบพวกเรามาต่อกันเองแล้วสนุกแล้วก็ไปเป็น decoration ในบ้านนี้ก็ได้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนมาช้อปปิ้งกันที่นี่ค่ะ
ค่ะครอบครัวคุณชายล่ะคะเป็นตัวแทนคุณวิกกี้แล้วกันนะ
ค่ะก็สำหรับอีกสาขาหนึ่งนะคะ เป็นร้านใหญ่มากๆที่เซ็นทรัลเวิลด์ที่นี่นะคะ ชั้น 5 อยากจะชวนทุกคนมาช้อปปิ้งช่วงนี้จริงๆแล้วใกล้ช่วงเทศกาลแล้วด้วย จริงๆเหมาะกับการที่เราจะมาช้อปปิ้งซื้อของขวัญให้คนที่เรารักนะคะ แล้วก็เหมือนที่ลิเดียบอกคือ มันเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราสามารถทำร่วมกันได้ทั้งครอบครัว แล้วก็ทำให้เด็กห่าง iPad ห่างจอด้วยอันนี้ดีมากๆเลยใช่ค่ะ แล้วก็ให้เขาได้ฝึกสมองทุกวันค่ะ
ค่ะใช่เลยคุณวิกกี้เพราะว่าเดี๋ยววันนี้หนิงทราบมาว่ามีโปรโมชั่นด้วยเดี๋ยวต้องติดตามกันเผื่อใครกำลังมองหาของขวัญใกล้ปีใหม่แล้วนะคะอ่ะคุณมิกค่ะตัวแทนครอบครัวบ้านนี้
ดีเลยค่ะใช่ค่ะ
ครับผมว่าเลโก้ก็อยู่ในใจของใครหลาย ๆ คนมาตั้งแต่เด็กนะโดยเฉพาะคนรุ่นผมเนาะคือเราก็สะสมมาตั้งแต่เด็กแต่คือตอนนี้อยู่ในเมืองไทยแล้วอยู่ใจกลางเมืองขนาดนี้ อยู่แค่ชั้น 5 ที่เซ็นทรัลเวิลด์นี่เองเปิดร้านใหม่แล้วยังไงก็ฝากด้วยนะครับ เป็นหนึ่งกิจกรรมที่สามารถทำด้วยกันทั้งครอบครัว เพื่อกระชับความสัมพันธ์ บางทีเราหาเวลาใช้ร่วมกันยังยากเลย หรือบางทีอยู่ในบ้านเดียวกันอยู่คนละห้อง
ค่ะ จริง
ลองเอาเลโก้ไปชวนกันต่อ มันเป็นกิจกรรมที่เราสามารถทำได้ด้วยกันครับ
จริงค่ะ และเดี๋ยวนี้เลโก้เนี่ยเขามีหลากหลายคอลเลกชันมากนะคะ ซึ่งผู้ใหญ่อย่างเราก็สนุกได้ด้วยเช่นกัน วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้ง 3 ครอบครัวเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาร่วมงาน แล้วก็แชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ ที่มีความรักชื่นชอบต่อเลโก้ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ